สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มเมอร์ SHOP นะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ ID Free Fire ราคาเท่ากันของจะแตกต่างกันมากแค่ไหนกันเชียวนะครับ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะผมลืมนะเพื่อนๆนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาหา ID Free Fire ในงบ 699 บูทนะครับจำนวน 2 ID นะมาดูที่ว่าเราจะเจอ ID แบบไหนกันบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการให้แอดมินเนี่ยไปคัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม 2 ID เลยทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมและนี่ก็จะเป็น ID แรกของเรานะครับที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับราคา 699 บูทนะครับผมเริ่มจากโปรไฟล์ก่อนเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่เลเวล 71 นะครับแล้วก็ rank ใหญ่นะครับแพลทินัม2นะครับ rank 44เนี่ยโกยวีนะครับแล้วก็ Prime เนี่ยจริงๆตัวนี้นะครับอยู่ Prime เลเวล4เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยตกเหลือเลเวล3นะครับเพราะว่าไม่ได้เติมเนาะทุกคนเนาะเติมไปทั้งหมด 29,782 เพชรนะครับก็จะได้สิทธิพิเศษ ice wall เกียรติยศแห่ง Prime นะครับช่องชุดพิเศษ สัญลักษณ์ Prime 3นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูการแต่งตัวของผู้ชายกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดรวมนะครับผมไม่ขอดูแล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อนจะงงเนาะชุดเซตนะครับก็จะมีชุดทุงๆนะครับชุดฉลามชุดนักแข่งแม็กลาเรนนะครับผมแล้วก็จะมีทรงผมแสกกลางนะครับแล้วก็แสกกลางอีกแบบนะครับผมหูแมวนะครับปัดเป๋สีฟ้านะครับผมเลื่อนลงไปมีทรงผมเต่าสวรรค์ด้วยนะครับผม มีทรงผมไหนที่แบบว่าแร่ๆก็ดูกันได้เลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมโซโลหัวเขียวหมวกแก๊ปสีน้ำเงินนะฮะหมวกเคนะครับหมวกฟางหมวกยวนหมวกทหารนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับผมก็จะมีหน้ากากขาวนะครับผ้าปิดปาก Shadow Lightning นะครับผมมีอะไรอีกไหมหัวปลาหมึกนะฮะหัวลิปโบหัวอัศวินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวหมาพันปักนะฮะมาต่อที่ลาย paint หน้าตานะครับก็จะมีตาสีม่วงนะครับอื่นๆก็มีประมาณนี้นะครับไม่เยอะนะส่วนชุดนะครับก็จะมีชุดเอซูดนะครับผมอันนี้เป็นชุด MC Street King นะครับผมชุดไฮไลท์ผู้ชายเนาะอันนี้ Christmas Day นะครับชุดนักแข่งกล้ามแก๊งสเตอร์นะครับผมอันนี้ชุดอะไรเนี่ย Battle Suit นะครับแล้วก็จะมีชุดบอลนะครับประมาณนี้เลยเนาะมีชุดเลนไลท์ด้วยนะทุกคนผมเลื่อนดูแล้วกันนะครับมีชุดที่แบบว่าเจ๋งๆหรือเปล่าสำหรับชุดกับทรงผมผมถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็นชุดไฟนะครับมีชุดไฟด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล้ามอะไรเนี่ยกล้ามบูบิสขึ้นลุยกล้ามทะเลเหรอชุดนักแข่งนะครับ Attack All Round นะเลื่อนลงไปอีกนะครับผมมีชุด F2 นะครับผมชุดเบสบอลชายดำสำหรับชุดผู้ชายก็มีประมาณนี้นะครับกางเกงนะครับก็จะมีกางเกงนักเก็ตนะครับผมกางเกงวาสนาเนาะแล้วก็กางเกงเบสบอลชายนะครับแมงป่องดำ แล้วก็กางเกงน้องช้างกางเกงทะเลนะครับผมกางเกงถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่ามีกางเกงนักเก็ตแล้วก็กางเกงของวาสนานะครับมีกางเกงไฟอีกนะสามารถใส่ adapt กับเจ้าตัวชุดเอซูได้เลยนะครับผมเนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะกางเกงรู้สึกว่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนไม่เยอะมากนะกางเกงบอลนะครับสีน้ำเงินนะไม่ใช่สีน้ำเงินดิสีฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับก็จะมีรองเท้า Carbon Speed นะครับผมรองเท้าตีนเปล่านะครับรองเท้าไนกี้สีแดงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะนะครับผมรองเท้าถือว่าแบบดีเลยนะครับผมทุกคนครับมีรองเท้าแบบว่าหลากหลายนะทุกคนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตนะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะส่วนใหญ่ก็ไม่ถาวรนะครับผม มาต่อที่ชุดผู้หญิงกันเลยนะครับ ชุดเซ็ตก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมของผู้หญิงนะครับ ชุดผู้หญิงเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยรู้นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นชุด Street King ใช่ปะไม่ใช่ดิ Fighter X Fighter หรือเปล่าวะ ที่มันเป็นเจ้าตัวของสไนโมชิอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดหลีเนาะ โอเค หน้าตาประมาณนี้ครับ คือชุดผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยเยอะนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ไม่เยอะเลยละกัน เดี๋ยวผมขอเลื่อนให้ดูละกันนะครับ เพราะว่าชุดผู้หญิงเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ โอเค เลื่อนไปเลื่อนไป กางเกงครับผม กางเกงก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าก็มีประมาณนี้ มีรองเท้าของ Carbon Speed ด้วยของผู้หญิงนะฮะ มาต่อที่คอลเลกชันกันนะครับผม เริ่มจากกระเป๋าเลยนะครับ มีทั้งหมด 74 skin นะ เลื่อนลงไป มีกระเป๋ากระต่ายสีชมพูด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skin กล่องศพนะครับ 74 skin เหมือนกันครับผม ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพของ Hyper Book นะฮะ แล้วก็เจ้าตัวร่มชูชีพนะครับ 69 skin นะครับ ร่มชูชีพก็จะมีของแม็กลาเรนด้วยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสกายวิงนะครับ มี 1 skin นะ แล้วก็สกายบอร์ดครับ มี 81 skin นะฮะ เลื่อนลงไป สกายบอร์ดทองเยอะนะทุกคนนะ มาต่อที่ท่าทางกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะ มีทั้งหมด 45 ท่าทางนะครับผม ดูดิ ท่าทางสีทองถือว่าเยอะเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ค่อนข้างที่โอเคเลยนะ มีท่าแบบวิดพื้นด้วยนะครับ แล้วก็ท่าเปิดตัวนะครับ1นะฮะ นี่ก็จะเป็นท่าเปิดตัวน้ำแข็งนะฮะ นี่ แล้วก็ skin skill นะครับ มีของทัศยะ1นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวลิง1แล้วก็สกายเลอร์นะครับอีก1นะฮะท่าพิเศษไม่มีนะครับ โปรไฟล์ประมาณนี้ มีของแบ็กกอตเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นตานะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดต่อสู้นะครับ2ใบนะ มาต่อที่พาหนะนะครับผม skin รถสปอร์ตนะครับ13 คันเลยนะทุกคนนะ นี่ทุกคนดูเฮ้ย skin สวยโอเคเลยนะของไฮเปอร์บุ๊กนะครับ แล้วก็ของแมคลาเรนนะฮะ skin มอเตอร์ไซค์นะครับผม 20 skin เลยนะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของอะไรเนี่ย Limited Edition ด้วยว่ะทุกคน ยังแจ่มว่ะทุกคน skin สวยเยอะนะครับ รถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ2 skin นะครับ รถจิ๊บนะครับผม7นะฮะ อันนี้รถกระบะนะครับ5 skin นะครับ รถบิ๊กฟุต12 skin นะ รถ3ล้อ5 skin นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกคูปองต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะทุกคนเนาะ ตัวนี้มีบัตรเปลี่ยนชื่อไหมไม่มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะตัวละครบัตร EXP นะครับผม มาดู skin ตัวละครด้วยนะครับผม ไม่ใช่ skin ดิ ต้องบอกว่าเป็น skill ตัวละครนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีเยอะหรือเปล่านะทุกคนนะ ดูซิสิ้นสุดที่ตัวไหนวะ สิ้นสุดที่โอลิเวียนะครับ ขาดแค่เจ้าตัวลินและก็ออสการ์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีโกอยู่ที่ 123,033 บูทนะครับผมสามารถซื้อได้นะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะทุกคนนะ มาต่อที่คู่หูกันบ้างนะครับโอ้โห สัตว์เลี้ยงนะครับ ขาดแค่เจ้าตัวโปลิงเท่านั้นนะครับ สัตว์เลี้ยงครบเลยว่ะทุกคน สามารถเอาไปเล่นลงห้องซ้อมนะครับหรือว่าเล่นไฮไลท์ได้สบายเลยนะโอเคเลยนะครับผม skill ตัวละครเนี่ยก็ถือว่าครบนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็เกือบครบนะครับมาต่อที่ไฮไลท์ของเรานะครับก็คือ skin ปืนนั่นเองนะครับ M4A1 4 skin นะครับ skin ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น damage บวก2นะครับบวกระยะ1ลดแค่ magazine ลง1นะครับ AK นะครับ6 skin นะครับผม SCAR นะครับ7 skin นะครับเป็น SCAR เขียวเนาะบวก damage 1นะครับบวกแม่นยำ2ลดแค่ระยะลง1นะครับกอซ่า2 skin นะครับ FAMAS 6 skin นะครับผม XM8 นะครับ4 skin นะครับ XM8 เป็น skin หลักด้วยนะบวกอัตราการยิงนะครับ2นะครับลดแค่ magazine ลง1เท่านั้นเองนะ AN94 นะครับ4 skin นะครับพาร์ทมา4 skin ครับปืน AUG 6 skin นะครับพาราฟาว7 skin นะครับ skin ที่ใช้อยู่เนี่ยบวกอัตราการยิง1นะครับบวกระยะ2ลดแค่ความเร็ว reload ลง1นะครับ Kingfish 5 skin นะครับผม G36 3 skin เนาะแล้วก็ M14 นะครับ6 skin นะครับ SKS นะครับ3 skin นะครับ SVD 4 skin นะครับ Woodpecker 4 skin นะครับ Woodpecker เนี่ยบวกระยะ2นะครับบวกจกร1ลดแค่ความเร็ว reload ลง1นะครับสำหรับ skin นี้เนาะ SC80 นะครับ4 skin นะครับผม M249 นะครับ3 skin นะครับ M60 2 skin นะครับปืนขอด2 skin นะครับ UMP นะครับ7 skin นะครับประมาณนี้นะ MP5 นะครับผม9 skin นะเป็น MP5 ลั่น2ด้วยนะแล้วก็บวกแม่นยำ1ลดแค่ magazine ลง1นะครับ VNS นะครับ4 skin นะครับผมบวกอัตราการยิง2ลดแค่ระยะลง1นะสำหรับ skin นี้นะครับ MP70 นะครับ9 skin นะครับผม P90 5 skin นะครับทอมสันนะครับ5 skin นะครับเวกเตอร์5 skin นะครับเป็นเวกเตอร์บวก damage 2นะครับบวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลดแค่แม่นยำลง1นะฮะแม็กซิมนะครับ8 skin นะครับโอ้ skin แม็กซิมเยอะมากไบสันนะครับ1 skin นะครับผมปืนลูกซองยาวนะครับมีทั้งหมด8 skin นะเป็นซองยาวเลเวล7ตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวล5นะครับบวกอัตราการยิง2บวก damage 1ลดแค่ความเร็ว reload ลง1นะครับแล้วก็จะมีซองยาวอัตราการยิง2ด้วยนะแล้วก็บวกความเร็ว reload นะครับผมลดแค่ความเร็วเคลื่อนที่เท่านั้นเองประมาณนั้นนะครับโอ้ลิ้นพันกันเยอะมากทุกคนเป็นหวัดนะทุกคนนะ SPAS นะครับ4 skin นะครับลูกซองควงนะครับ4 skin เหมือนกันนะครับแต่มีซองควงหิมะนะครับสายไฮไลท์ชอบเล่นแล้วก็ซองควงแรปเปอร์นะครับที่นักแข่งชอบใช้นะครับมีซองควงที่แท็กด้วยนะแม็กเซเว่นนะครับ6 skin นะครับผมชาร์จบัตเตอร์นะครับผม3 skin โทก้อน1 skin นะครับผมสไนเปอร์ AWM นะครับ9 skin นะครับผมคา 98K นะครับผม1 skin Barrett นะครับ5 skin นะครับมี Barrett เหลืองด้วยนะของนักแข่งนะครับที่ชอบใช้นะบวกอัตราการยิง1เฮ้ยไม่ใช่ดิบวก damage 1นะครับบวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลดแค่ความเร็วเคลื่อนที่ลง1นะฮะ M24 นะครับ1 skin นะครับ VSK 94 1 skin นะครับผม Desert Eagle นะครับ4 skin นะครับ G18 4 skin นะครับผมปืนลูกซองพก1 skin นะครับ M506 skin นะครับปืนลูกโม่1 skin ครับ USP คู่นะครับ1 skin Mini Uzi นะครับ5 skin นะครับผมมาต่อที่กระทะกันบ้างครับผม20 skin กระทะก็ถือว่าเยอะนะมีกระทะแตงโมด้วยโอเคมีดพานะครับ15 skin นะครับมีมีดพาของแรมเพจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไม้เพชรบอลนะครับมีของกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็กีตาร์โป่งด้วยอย่างแจ่มว่ะทุกคนนี่เนี่ยคาตานะนะครับมีทั้งหมด6 skin นะครับเนี่ยมีแต่คาตานะสวยๆเลยนะครับแล้วก็เคียวนะครับ10 skin นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมีดบินนะครับ4 skin นะครับหมัดไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็ระเบิดมือนะครับผม46 skin นะครับผมนี่ เลื่อนไปโอ้โหระเบิดมือเยอะมากทุกคน อ่ะมีระเบิดมือปลาฉลามด้วยนะครับผม นี่เฟี้ยวๆไปเลยระเบิดมือนักแข่งก็มีเนี่ยที่เขาชอบปากันนะเพราะว่ามันลูกเล็กเนาะนี่ก็จะเป็น ice wall นะครับผม ice wall 35 skin นะครับเยอะเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะ ice wall ปีกนกครับผม ice wall ชิบะอื่นๆกันบ้างครับผม M79 นะครับ2 skin นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มาดูโปรไฟล์รวมนะครับ skin ทั้งหมดที่ตัวนี้มีนะครับผมแบบถาวรเลยนะอยู่ที่366 skin นะครับผมเพราะว่า skin เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าเยอะในราคานี้เนี่ยสามารถไปลงห้องซ้อมได้สบายทุกคนว่าคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ผมให้สัก8เต็ม10แล้วกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันเลยนะครับว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยมาต่อที่ ID ที่2นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเน้นหัวที่แบบโคตรแรงก็คือหัวมงกุฎนั่นเองครับผมโอ้โหถือว่าถูกมากนะเพราะว่าหัวมงกุฎเนี่ยพวก creator เปิดกันนะครับคือแบบหมดเยอะมากนะทุกคนนะเป็นหมื่นนะครับหมื่นเพชรนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากโปรไฟล์กันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเลเวลอยู่ที่58นะครับ rank ใหญ่นะครับแพลทินัม1นะครับ rank 44เนี่ยโกยวีนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ที่ Prime level 4นะครับเติมไปทั้งหมด 14,557 เพชรนะครับผมก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับท่าเต้น Prime นะครับโปรไฟล์และแบนเนอร์ Prime ขั้นสูงนะครับช่องเพื่อนเพิ่มอีก100คนนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Prime level 4นะครับผมประมาณนี้เนอะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูการแต่งตัวของผู้ชายก่อนเลยนะครับชุดรวมไม่ดูนะครับชุดเซตนะครับก็จะมีทุงๆแล้วก็ฉลามนะครับผมเนี่ยมาดูไฮไลท์กันครับผมเป็นหัวมงกุฎไว้ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าหัวมงกุฎนี่แรงมากนะครับก็จะมีหัวมงกุฎนะครับหัวแบ็กก๊อตนะครับผมหัวมังงะนะครับผมอันนี้พ่อหนุ่มตัวตึงนะครับหัวนินจานะครับผมมีหัวอะไรอีกวะอันนี้ก็จะเป็นหมวกดำนะครับ classic boy นะครับหมวกแก๊ปสีส้มนะครับหมวกเคหมวกฟางคือผมว่าหัวแค่หัวมงกุฎก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมดูดิอย่างสวยอะทุกคนแล้วก็จะมีหน้ากากดำด้วยนะครับมีหัวของโอบิโตะนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิมินาโตะนะครับผมพ่อนารูโตะเนาะแล้วก็เจ้าตัวหน้ากากแบ็กก๊อตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวยุงนะครับหน้ากากขาวนะครับผมอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย หน้ากากอะไรไม่รู้นะครับภาพพี่ปาประมาณนี้เลยหน้ากากก็ถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ลาย paint หน้าตานะครับก็จะมีตาไฟของแบ็กกอนนะครับเนี่ยเฟี้ยวๆเลยชุดนะครับก็จะมีชุดเอซูนะครับผมชุดนักแข่งนะครับชุดแบ็กกอนนะครับเสื้อบอลเบอร์10นะครับผมเลื่อนไปอีกมีอะไรอีกปะมีอีกไหมอันนี้เป็นเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับการซัมเมอร์ครับผมชุดมาลิงกิงกองนะครับ เสื้อก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามีชุดเอซูด้วยนะครับกางเกงนะครับกางเกงก็จะมีกางเกงแมงป่องดำนะครับผมกางเกงช้างนะครับผมกางเกงของมินาโตะนะครับกางเกงลักเก็ตนะครับผมสีชมพูนะแล้วก็กางเกงเบสบอลชายนะครับกางเกงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะแต่กางเกงแรงเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีตีนเปล่าแบบตัวก่อนนะตัวก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าทั้งหัวทั้งชุดจะครบกว่านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีของแรงที่แบบว่าเยอะแล้วก็โอเคกว่านะมาต่อที่ตัวละครผู้หญิงกันเลยนะครับตัวละครผู้หญิงตัวนี้คือแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรทุกคนนะก็จะมีหัวมงกุฎแบบผู้ชายที่ใส่ได้เหมือนกันเนาะซึ่งตัวผู้หญิงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็จะเลื่อนแบบข้ามๆให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะทุกคนนะตัวนี้ก็จะแบบเน้นผู้ชายอย่างเดียวนะครับอ่ะมีกางเกงเลนไลน์นะครับมา1อันนะ แล้วก็รองเท้าตีนมงตีนหมีเนี่ยไม่มีนะครับคอลเลกชันนะครับผมกระเป๋ามีทั้งหมด 27 skin นะครับผมประมาณนี้เลยมีกระเป๋าเจ้าตัวสีชมพูนะครับแล้วก็ทิตเตอร์เนโดนะครับมังกรสีเขียวเนาะ skin กล่องสุ่มนะครับ27 skin นะครับผมร่มชูชีพนะครับ31 skin นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสกายวิงนะครับมีทั้งหมด2 skin นะก็จะเป็นของวินเตอร์แลนด์นะครับ2023นะครับผมแล้วก็สกายบอร์ดนะครับผม38 skin นะครับประมาณนี้เลย ไม่เยอะเท่าไหร่วะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับ ก็จะมีท่าทางทั้งหมดนะครับ22ท่าทางนะครับท่าเปิดตัวนะครับ1ท่าทางนะ แล้วก็ skin skill นะครับ มีของทัศยะ แล้วก็เจ้าตัววูคองหรือว่าลิงนั่นเองนะครับท่าพิเศษไม่มีโปรไฟล์เป็นแบ็กกอนนะครับ การ์ดต่อสู้ไม่มีเนาะพาหนะนะครับ skin รถสปอร์ตนะครับ5 skin นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ13 skin นะครับผมแล้วก็รถสะเทินน้ำสะเทินบก2 skin นะครับ รถจี๊ป5 skin นะครับ รถกระบะ3 skin ครับผม รถบิ๊กฟุต4 skin ครับผม รถ3ล้อ3 skin นะครับ อื่นๆกันบ้างบัตรเปลี่ยนชื่อมา1ใบนะครับ โอ้โห สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราแบบยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่ก็จะเป็นบัตรต่างๆนะครับ บัตร EXP 50% บัตร Go 50%นะครับ ประมาณนี้ มาต่อที่ตัวละครตัวนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าตัวละครจะบอกนะว่าครบนะครับ เฮ้ย ตัวนี้นะครับขาดแค่เจ้าตัวแคสซี่ไลเดน แล้วก็อะไรเนี่ยอพอร่านะครับ แล้วก็โจต้านะครับ ก็ขาดแค่ประมาณ 4 ตัวนะ สามารถเก็บอีกแค่ประมาณ 20,000 ก็ซื้อได้หมดเลยนะครับผม ประมาณนั้น ตัวละครถือว่าโอเคนะครับ เยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีพังกินนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวอะไรวะเนี่ย เหลนน้ำใช่เหรอวะ เยตินะครับ เจ้าตัวเสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูนนี่นะครับ คิงคองนกและครูนะครับ ลงห้องซ้อมได้นะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ สัตว์เลี้ยงก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยไปเลยนะครับ มีตัวหลักๆ ถือว่าเอาไปใช้ลง rank ลงห้องซ้อมได้สบายนะครับคลังอาวุธกันบ้างครับผม M4A1 นะครับผม6 skin นะครับ skin ที่ใช้อยู่ก็บวก damage 2บวกแม่นยำ2นะครับ แล้วก็ลดแค่ความเร็วโหลด พูดผิดนะ บวก damage 1นะครับ ไม่ใช่ damage 2นะครับ AK นะครับ มีทั้งหมด3 skin นะครับ SCAR 4 skin นะครับ กอซ่านะครับ1 skin นะ เป็นกอซ่าบวกอัตราการยิง2นะครับ ลดแค่แม่นยำลง1นะครับ ฟาร์มา3 skin นะครับ XM8 2 skin นะ เป็น XM8 เลเวล7ตอนนี้อัพถึงเลเวล4นะครับ บวก damage 2บวกอัตราการยิง 1 ลดแค่ความเร็วโหลดลง1นะครับ N94 นะครับ3 skin นะครับพาร์ทมา2 skin นะครับ ปืนอักนะครับ5 skin นะครับ เป็นปืนอักบวกอัตราการยิง1นะครับ บวกระยะ2นะ แล้วก็ลดแค่ magazine ลง1นะครับพาราฟาวนะครับ2 skin นะครับคิงฟิส2 skin นะครับ G36 1 skin นะครับผม M14 นะครับผม2 skin นะครับ NKS 3 skin นะครับ Woodpecker 2 skin นะครับ NC80 2 skin นะครับ ปืนกลนะ M249 นะครับ1 skin นะครับไม่ใช่1ดิ2 skin นะครับ M60 นะครับ2 skin นะ บวกอัตราการยิง 2 บวกระยะ 1 ลดแค่ความเร็วโหลดลง1นะสำหรับ skin นี้นะ ปืนขอนะครับ1 skin นะครับ ปืน UMP นะครับ4 skin นะครับ MP5 1 skin VSS นะครับ1 skin MP0 2 skin นะครับ P90 3 skin นะเป็น PF0 บวกอัตราการยิง2บวก damage 1ลดความเร็วโหลดลง1นะครับทอมสัน2 skin นะครับแม็กซิบนะครับ3 skin นะแล้วก็ปืนซองยาวนะครับ4 skin นะครับปืนสเปซ4 skin นะครับผมแล้วก็ซองควงนะครับ2 skin นะเป็นซองควงเลเวล7ตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวล4นะครับก็บวกอัตราการยิง1นะครับบวก damage 2ลดแค่ความเร็วเคลื่อนที่ลง1นะครับแม็กเซเว่น4 skin นะครับผม AWM นะครับ1 skin ปืนคา 98K 1 skin Barrett 1 skin M24 นะครับผม1 skin VK94 1 skin นะครับปืนพก M500 1 skin นะครับปืนฮิว1 skin นะครับแล้วก็กระทะนะครับ5 skin นะมีกระทะของก๊อตจินะครับ 2D แล้วก็กระทะแตงโมนะครับมีดพา4 skin นะครับไม้เบสบอล5 skin นะครับคาตานะ4 skin นะครับแล้วก็เคียว5 skin นะครับมีดบิน2 skin นะครับผมหมัดไม่มีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระเบิดนะครับ13 skin นะครับ ice wall นะครับ14 skin มี ice wall ทอง4อันเลยนะเลือกใส่กันได้เลยนะครับผมนี่โอเคเลยนะครับอื่นๆไม่มีนะครับโปรไฟล์รวมนะครับตัวนี้คลัง skin ทั้งหมดอยู่ที่137 skin นะครับถือว่าเยอะหรือไม่เยอะวะทุกคนก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเน้นหัวแลนะครับหน้ากากคือพร้อมนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายแต่งตัวน่าจะชอบตัวนี้นะครับตัวนี้สำหรับผมคะแนนเต็ม10ให้สักประมาณ8ละกันเท่ากันละกันอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับเพราะว่า skin ปืนมันไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็ไม่ใช่ skin หลักที่แบบว่าเอาไปเล่นกันด้วยนะครับแต่ก็จะมี skin ปืนอัพที่เพิ่มมา2อันเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับถ้าเทียบกับตัวแรกถือว่าเท่าๆกันแล้วกันตัวแรกเนี่ยเน้น skin ปืนเน้นตัวละครเน้นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ลงห้องซ้อมเอาไว้ไต่ rank ได้ชิวๆส่วนตัวนี้นะครับเอาไว้แบบว่าเอ็กสาวเพราะว่ามีทรงผมอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคสวยๆไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกับอุ้มเมอร์ SHOP ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรดูก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมบ๊ายบาย